3 การทดลองของการสวดมนต์ที่ชาวพุทธต้องรู้ การทดลองที่ 1 เป็นการทดลองของดร.เฮอร์เบิร์ต เบนสันจาก Harvard Medical School ศาสตราจารย์ด้านอายุรศาสตร์โรคหัวใจ ผู้บุกเบิกงานด้านเวชศาสตร์ทางกายและจิต ผู้จัดตั้งสถาบันเวชศาสตร์ทางกายและจิต ท่านได้นิมนต์พระจากทิเบต รวมทั้งท่านดาไลลามะมาสวดมนต์ในห้องแลบ ทำให้มีผลการทดลองออกมาว่า การสวดมนต์ช่วยเพิ่มภูมิต้านทาน ลดคอเลสเตอรอล ลดความดันโลหิต ลดอะดรีนาลีน ลดคอร์ติซอล กระตุ้นการทำงานของสมองส่วนฮิปโปแคมปัส ซึ่งส่งผลให้ความจำดีขึ้น นอกจากนั้นยังพบว่าการสวดมนต์ส่งผลให้สมองซีกซ้ายและขวามีคลื่นความถี่ที่ใกล้เคียงกันมากขึ้น จนทำให้สมองทั้งสองข้างทำงานประสานกันอย่างลงตัวมากกว่าภาวะปกติ และที่สำคัญ การสวดมนต์ยังทำให้ร่างกายหลั่งสารแห่งความสุขตัวสำคัญออกมาด้วย นั่นก็คือเอนโดรฟิน การทดลองที่ 2เป็นการทดลองของศาสตราจารย์ดามาลิส ดูวีศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยา ผู้เชี่ยวชาญการแก้ปัญหาการบาดเจ็บ และดูแลสุขภาพแบบองค์รวม หลังจากที่นำผู้เข้าทดลองจำนวน 18 คน มาฟังเสียงสวดมนต์เพียง 2 นาที ก็พบว่าความถี่ของคลื่นสมองเปลี่ยนจากระดับบีตาไปสู่ระดับอัลฟา และเมื่อทุกคนฟังเสียงสวดมนต์จนกระทั่งถึง 3 นาที ก็พบว่าคลื่นสมองเปลี่ยนไปสู่ระดับทีต้าที่ร่างกายจะหลั่งสารแห่งความสุข คือเอนโดรฟินออกมา การทดลองที่ 3 เป็นการทดลองของศาสตราจารย์ T. Temple Total สมาชิกผู้ก่อตั้ง Niagara Chapter ซึ่งเป็นศาสตราจารย์ที่มหาวิทยาลัยแห่งรัฐคลีฟแลนด์สหรัฐอเมริกา ผู้ประสานงานการศึกษาดนตรีโลก ผู้อำนวยการโครงการศึกษาวัฒนธรรมอินเดีย พบว่าการสวดมนต์เป็นภาษาบาลีอย่างเดียว จะเกิดผลต่อระบบประสาท Neuro-Linguistic Effect คือคลื่นสมองจะมีความถี่ลดลงไปสู่ระดับทีต้า แต่การสวดมนต์โดยรู้ความหมายของบทสวดด้วย จะเกิดผลทางจิตวิทยา Psycholinguistic Effect คือสมองจะผลิตสารแห่งความสุขเพิ่มมากขึ้น เพราะความหมายของบทสวดจะทำให้ผู้สวดรู้สึกมีที่ยึดเหนี่ยว และรู้สึกได้เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งสำคัญในศาสนาที่ตนนับถือ คนเราเกิดมาล้วนปรารถนาที่จะมีความสุขกันทั้งนั้น แต่ที่หลายคนไม่มีความสุข เพราะไม่รู้เคล็ดลับของการสร้างความสุข ฉะนั้น หากเราปรารถนามีสุขภาพดี และมีความสุขด้วย วิธีง่ายๆ เราก็ควรสวดมนต์ เพราะร่างกายจะหลั่งสารแห่งความสุขออกมา ความถี่ของคลื่นสมองจะลดลงมาอยู่ในระดับทีต้า สุขภาพของผู้สวดก็จะดีขึ้นด้วย